รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเปิดงานวันสตรีไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สตรีสมุยมุ่งสู่ความเท่าเทียมที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพิมพรทองสุข ประธานองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยสมาชิก ได้จัดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดให้มีขบวนพาเหรดชุดผ้าไทย จากสมาชิกองค์กรสตรีทั้งเจ็ดตำบลของอำเภอเกาะสมุย และมีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมเดินขบวนพาเหรด ซึ่งแต่ละหน่วยงานได้แต่งชุดไทยที่สวยงาม ทำให้คนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ต่างตื่นตาตื่นใจกับขบวนพาเหรดที่จัดขึ้นในวันสตรีไทยปีนี้ สำหรับการจัดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเกียรติจากนายธนนท์ พันพิพาท รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ประธานเปิดงาน โดยมีนายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นางสาวนิถารัตน์วานิชเจริญ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย สมาชิกอสมอำเภอเกาะสมุย ให้การต้อนรับ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และผู้ที่เข้าร่วมงานครั้งนี้ นางพิมพรทองสุข ประธานองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยกล่าวว่า องค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย งานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด รวมพลังสตรีสมุย สร้างสรรค์วันสตรีไทย ซึ่งเป็นเวทีแห่งกิตยศของพลังสตรีที่เปี่ยมด้วยความสามารถ ความเสียสละ และหัวใจแห่งการพัฒนา การจัดงานมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อจัดตั้งและเสริมความเข้มแข็งของกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม ส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ พัฒนาสังคม วัฒนธรรมและท้องถิ่น ยกระดับคุณภาพชีวิตสตรีในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย ให้มีศักยภาพและความมั่นคง ที่สำคัญ องค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย พร้อมยื่นมือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก คนพลัดถิ่น คนติดเตียง ผู้พิการ ผู้ไร้ที่พึ่ง และผู้ถูกกระทำความรุนแรง การจัดงานไม่ใช่เพียงกิจกรรมเฉลิมฉลองวันสตรีไทย แต่เป็นการรวมพลังของทุกภาคส่วน ทั้งองค์กรสตรี หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนทุกแขนงอาชีพ ที่มุ่งมั่นจะสร้างสังคมที่อบอุ่น เข้มแข็ง และยั่งยืน ภายในงานวันสตรีไทยปีนี้ ได้จัดให้มีการแสดงจากนักเรียน โรงเรียนในอำเภอเกาะสมุย การเดินแฟชั่นโชว์ชุดหนูน้อยองค์กรสตรีน่ารักน่าชม แฟชั่นโชว์ชุดสตรีรวมใจเกาะสมุย สดใส งดงาม และการเดินแฟชั่นโชว์การกุศล งดงามราตรี ช่วยเหลือคนยากไร้ที่พึ่ง จากคณะกรรมการองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุย และผู้เดินแบบรับเชิญ นอกจากนี้ได้หมุนรางวัลฉลากชิงรางวัลรถจักรยานยนต์จำนวนสองคัน และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย สำหรับรางวัลที่หนึ่ง รถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ เลขที่ออก ศ ศูนย์ห้าสองแปด และรถจักรยานยนต์เวสป้าเลขที่ออก หนึ่งเก้าห้าหก สำหรับผู้ที่ถูกรางวัล สามารถติดต่อรับทุกรางวัลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองหกสอง
ดิฉันเองก็จะฝากข้อคิดนะคะ เราทำกิจกรรมตรงนี้ในเมื่อเราเป็นองค์กรอยู่แล้ว อยากจะฝากว่าสตรีเรานะคะ ต้องเข้มแข็งนะคะ ต้องต่อสู้ ต้องยืนหยัดให้ได้ ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิง ในปัจจุบันนี้เราไม่น้อยหน้าใครนะคะ เราทำได้ ถ้าท่านมาดูสตรีสมุยนะคะ เราสู้สู้สู้ สู้ต่อไป ไม่มีวันหยุดนะคะ ตราบใดที่เรายังทำเราต้องทำนะคะ เราสู้ตอนนี้สตรีเท่าเทียมนะคะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน